สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับกรณีที่ชาวโซเชียลแล้วก็บุคคลในโลกออนไลน์เนี่ยกำลังช่วยกันตามหาตัวนายแบบหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคนโด้นะครับเขาหายตัวไปอย่างปริศนาจากหอพักตั้งแต่คืนวันที่ 4 มกราคมนะครับขณะที่เพื่อนๆเนี่ยมีการไปแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยกันตามหาอีกแรงหนึ่งนะครับและล่าสุดวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีข่าวที่น่าโศกเศร้าสลดเสียใจแล้วครับเนี่ยครับกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเคนโด้กุลภัทรนายแบบหนุ่มหายตัวไปจากหอพักย่านซอยอิสรภาพ 20 ครับขณะนี้เนี่ยมีการพยายามตามตัวจากทั้งเพื่อนและก็ครอบครัวรวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวด้วยเช่นกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเมื่อช่วง 3 ทุ่มของคืนวันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับมีเพื่อนชายของหนุ่มเคนโด้เนี่ยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามตัวนะครับนายกุลภัทรพงษ์ประภาพหรือว่าเคนโด้ครับหายตัวออกไปจากหอพักครับหลังมีการติดต่อมารดาครั้งสุดท้ายในช่วง 4 ทุ่มของคืนวันที่ 3 มกราคมครับและมีแม่บ้านของหอพักนะครับที่นายแบบหนุ่มพักอาศัยอยู่เนี่ยพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาขณะนอนอยู่ที่ด้านล่างของหอพักก่อนจะหายตัวไปและไม่พบว่าอยู่ในห้องพักแล้วนะครับนี่ครับขณะที่แม่บ้านเนี่ยนะครับนางสาวนุชรีนิโรรัมแม่บ้านพบเห็นครั้งสุดท้ายเล่าให้ฟังครับว่าตนเองเนี่ยพบเห็นเคนโด้เนี่ยนั่งอยู่บริเวณม้านั่งด้านล่างของตัวอาคารในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 4 นะครับซึ่งตนเองเนี่ยมีการถามนายแบบหนุ่มว่าทำไมถึงไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับแต่นายแบบหนุ่มเนี่ยตอบว่าปวดหัวอย่างมากครับอยากจะพักประกอบกับตนเองเห็นว่านายแบบหนุ่มเนี่ยอยู่ระหว่างทานข้าวจึงไม่อยากรบกวนและเดินไปทำงานตามปกติครับก่อนจะมีแม่บ้านอีกคนหนึ่งเนี่ยพานายแบบหนุ่มเข้าไปนอนพักภายในสำนักงานที่อยู่ชั้นล่างของอาคารก่อนที่ในเวลาต่อมาตนจะกลับมาแล้วไม่พบนายแบบหนุ่มคนดังกล่าวแล้วนายแบบหนุ่มเนี่ยเป็นคนร่าเริงปกติครับแต่ในวันที่พบเห็นเนี่ยก็นิ่งๆแต่ก็เข้าใจว่าอาจจะไม่สบายเลยไม่ได้เอะใจอะไรก่อนจะมาพบว่านายแบบหนุ่มเนี่ยหายตัวไปซะแล้วครับทีนี้ครับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับทางไทยนิวออนไลน์นะครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับกรณีการหายตัวไปของนายแบบหนุ่มเคนโด้นะครับทางเพจนคร 45 อัญวุฒิโพอำไพครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันครับว่าได้พบตัวนะครับนายแบบเคนโด้บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยเคนโด้นั้นเสียชีวิตแล้วครับประมาณ 3 วันได้ซึ่งในบริเวณเดียวกันนั้นยังพบหญิงสาวอายุราวๆ 36 ปีจมน้ำเสียชีวิตครับแต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดหรือรูปพรรณสันฐานได้โดยหากมีรายละเอียดอะไรต่างๆเพิ่มเติมครับทางทีนิวออนไลน์จะรีบรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบได้ในทันทีครับนี่นะครับกรณีที่มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์ช่วยกันตามหาตัวนายแบบหนุ่มเคนโด้นะครับล่าสุดได้รับการยืนยันว่าเจ้าตัวเสียชีวิตแล้วครับลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตได้ประมาณ 3 วันแล้วด้วยครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆด้วยครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ